อ่ำไม่ออกแล้วตอนนี้ ช่วยด้วย
นี่นะเหรอคนที่รักข้านี่นะเหรอคนที่ข้าควรอภัยให้
ก็ดูเป็นยุคกลางดีครับผู้ทีตีนแดงตะแคงตีนเดินเดินเพลินๆตะเคินตีนแคงไม่เอาความหมายเอาเชื่อมไว้ก่อน
Feeling lonely, something about you make me feel insecure, baby. Something about you, girl. Stay here right by my side.
พี่บอล
Cause I love and rewind, oh. Love and you right, baby. Love and rewind, oh. Come on and tell me now. Love and rewind.
เปลี่ยนซีนเปลี่ยนซีนขอบคุณครับ
ต้องพูดแบบเดิมไหมครับหรือว่าพูดแบบนี้
ใช่ต้องพูดแบบเดิม
แบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้
ใช่ ช่วยด้วยพี่ตะวันอยู่ไหน ใจเย็น ขอด้วยนะ
เมื่อกี้คือ
มันเขินมาก เขิน คู่นี้ก็เขิน อีกคู่นึงก็แบบ
นะ ดีมาก
ไปเปลี่ยนซีน
มันเอ็นดูขนาดไหนอ่ะ
ไม่รู้ตื่นเต้นแล้วก็เขิน
เราหิวไปคนก็หิวตอบเหมือนกันแหละ
ผมเป็นคนแบบนั้นจริง
ผมโอบไหล่เขาโอบเอวอ่ะ
ไม่เรารักพวกนาย
อะไรเนี่ย
เขามาดูถือว่าดีแล้วนะ ปกติเขาหลับนะ
ตอนจุบนี่มีในบทไหม
ไม่มี
พิมพ์เขาไว้เอา
โอ้ย
คุณจินค่ะ เอาเรียกตัวเอง
ตัวเอง
แต่กูขอบอกมึงไว้อย่าง เล่าเบาๆแค่นี้มองกูไม่ได้
แล้วกูจะอินเพื่อ
And action หลุดตูดไปหน่อยก็ได้
การแน่
ไม่พิการไม่พิการนั่งเลยนั่งเลย มันตั้งใจเกิน
ผมชอบนอนครับ
โอ้โหแย่งหน้าที่หลักผมไปเลย ผมเฝ้าบ้านครับเพราะไม่ชอบออกไปไหน
ได้ครับ งั้นผมจะเป็นคนไปซื้ออาหารเข้ามาให้กิน แล้วก็อันนี้ต้องเป็นคนล้างจานนะเพราะผมไม่ล้าง ล้างห้องน้ำด้วย
ซักผ้าให้ด้วย
ถูกกระจก
จะอยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้
พี่อาคินหยุดแปลงก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวมันต้องแปลงเยอะอยู่
Good morning ครับแปรงฟันไปประมาณ 5 รอบหอมเลยตอนเนี้ยหอมไหม ทำได้อย่างนี้ได้ไง มีความสุขมากครับ เพราะชอบกินอาหารแบบนี้ที่สุด ชอบกินไหม
ชอบกิน ชอบกินชอบ
เราเดียวเราเดียว เราเดียวยกเลิกแล้วไหม ในรอบแม่งก่อน
ไม่ก็โป๊กแล้วจะติดไง เป็นผี
บอกว่าตามเรื่องก็ได้ แต่แค่ต้องทำรอยอ้วกในตัว
ใช่ อ๋อให้
คือถ่ายในมือถือก่อน
ใช่
ใช่ แนะนำให้ถ่ายมือถือก่อนนะ
หมายถึงถ่ายในมือถือคือกล้องมัน